อัชทา พลังของพระเจ้าคือพลังสูงสุด มีเพียงกฎแห่งความเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กฎแห่งรักคือ จุดกำเนิดแห่งชีวิตเพียงหนึ่งเดียว อย่าเพิ่งตัดขาดช่วงเวลานี้ อย่าตัดขาดตัวเองแม้เพียงชั่วขณะ รับเอาความถี่แห่งความรักที่ส่งถึงคุณ จากจักรวาลอันยิ่งใหญ่ณวินาทีนี้ และแผ่รังสีออกไป เพื่อให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เพื่อทุกสิ่งจะได้ถือกำเนิดใหม่ สู่ปัญญาณสันติ สู่สารแห่งธรรม สู่ความปรองดอง สู่ความรัก และนี่คือมนุษย์คนใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ผู้ทิ้งสิ่งเก่าไว้ข้างหลัง และผู้ที่รู้จักคุณค่าพื้นฐานของชีวิต นี่คือสภาวะสากลใหม่ ที่กำลังถือกำเนิดขึ้น จักรวาลแห่งความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอให้พลังแห่งรักอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ส่องสว่างนำทางคุณ ด้วยความรักทั้งหมดจากพี่น้องแห่งสวรรค์ของคุณ อัชทาเชลัน